สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องพิมพ์งบกำไรขาดทุน งบแสดงฐานะการเงิน และงบกระแสเงินสดนะครับ ในเว็บ Smartbiz สามหกหก นะครับ ไปที่ระบบบัญชีและสินทรัพย์นะครับ มาที่รายงานทางการเงินนะครับ จะมีงบกำไรขาดทุนอยู่ให้กดเข้าไปนะครับ เลือกเดือนและปีที่เราจะดูงบกำไรขาดทุนนะครับ ผมมกรานะ ก็จะมีให้เปรียบเทียบ จะมีให้กดระหว่างเปรียบเทียบหรือไม่นะครับ แล้วก็สามารถ Export ไฟล์เป็น พี ดี เอฟ หรือ Excel ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะร้องขอทางด้านมุมขวาบนนะครับ กดเลยนะครับ กด Yes ครับ ร้องขอสำเร็จแล้วรอสักครู่นะครับ กดตกลงนะครับ นี่ก็คืองบกำไรขาดทุนของผมนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดและพิมพ์เก็บไว้ได้นะครับ ดาวน์โหลดไว้พิมพ์ก็เป็น พี ดี เอฟ นะครับ ไปที่ Smartbiz สามหกหก นะครับ กดปิด แล้วก็กดกลับนะครับ กลับมาที่ระบบบัญชีและสินทรัพย์นะครับ แล้วก็มาที่รายงานทางบัญชีนะครับ ข้างล่างจะเป็นงบแสดงฐานะการเงินนะครับ กดเข้าไปนะ แล้วก็ให้มาเปลี่ยนเดือนของเรานะครับ จากนั้นก็เลือกประเภทไฟล์ จะเปรียบเทียบกับปีที่แล้วหรือไม่นะครับ ถ้าไม่ก็มาขอร้องขอรายงานที่มุมขวาบนได้เลยนะครับ กด Yes ครับ ร้องขอสำเร็จแล้วรอสักครู่ครับ กดตกลงครับ นี่ก็เป็นงบฐานะการเงินของบริษัทผมนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดพิมพ์ได้เหมือนกันนะครับ ดาวน์โหลดเก็บไว้นะครับ แล้วก็กลับไปที่ Smartbiz สามหกหก เหมือนเดิมนะครับ กดปิดนะครับ แล้วก็กลับไปที่ระบบบัญชีและสินทรัพย์นะครับ มาที่รายงานทางบัญชีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมาที่งบกระแสเงินสดทางอ้อมนะครับ กดเข้าไปนะ แล้วก็จะเลือกช่วงเวลานะครับ ของผมจะเป็นวันที่หนึ่งมกราคม ตกลงนะครับ ถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม หรือสิ้นเดือนนั่นเองนะครับ แล้วก็ร้องขอทางด้านมุมบนขวานะครับ กด Yes นะครับ ร้องขอรายงานสำเร็จรอสักครู่ครับ กดตกลงนะครับ นี่ก็คืองบกระแสเงินสดทางอ้อมของผมนะครับ ดาวน์โหลดเก็บไว้ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์เป็น พี ดี เอฟ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ